ยินดีต้อนรับสู่ AutoXperience แหล่งรวมเนื้อหารถยนต์ระดับพรีเมียมที่คุณไว้วางใจ ที่ซึ่งเราจะพาคุณไปสัมผัสกับนวัตกรรมล่าสุด การออกแบบล้ำสมัยและประสบการณ์การขับขี่จากทั่วโลก และในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ BMW 3 Series รุ่นปี 2025 ที่ยังคงความสง่างามไว้อย่างลงตัว พร้อมการพัฒนาที่ล้ำหน้าทางด้านวิศวกรรมและความหรูหรา BMW 3 Series ยังคงเป็นผู้นำในกลุ่มรถยนต์ระดับเดียวกัน ด้วยการผสมผสานระหว่างพลังสมรรถนะ เทคโนโลยีและความประณีตอย่างลงตัวดีไซน์ภายนอกปรับแต่งให้ดูสปอร์ตแต่ก็ยังคงความหรูหราอย่างเป็นเอกลักษณ์ เส้นสายเรียบเฉียบการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และสัดส่วนที่สมดุลช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่มั่นใจ ชิ้นส่วนสำคัญอย่างกระจังหน้าไตคู่ไฟเลดแบบปรับอัตโนมัติและล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยให้รูปลักษณ์โดยรวมดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ขนาดตัวรถกว้างและยาวขึ้นเล็กน้อย เพิ่มพื้นที่ใช้สอยทั้งภายในและภายนอก เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารของ BMW 3 Series รุ่นปี 2025 คุณจะสัมผัสได้ถึงความล้ำสมัยและงานฝีมือระดับสูง คอนโซลหน้าออกแบบโดยให้ผู้ขับเป็นศูนย์กลาง มาพร้อมหน้าจอโค้งขนาดใหญ่ที่รวมทั้งจอแสดงผลมาตรวัดขนาด 12.3 นิ้ว และจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 14.9 นิ้วระบบปฏิบัติการ iDrive รุ่นล่าสุดของ BMW รองรับการสั่งงานด้วยเสียงการอัปเดตผ่านออนไลน์ และเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย วัสดุภายในเป็นระดับพรีเมียมทั้งเบาะหนังแท้แผงตกแต่งอลูมิเนียมและไม้แท้แบบผิวด้านให้ความรู้สึกหรูหราและเป็นส่วนตัว ทางด้านสมรรถนะ BMW 3 Series ปี 2025 มาพร้อมทางเลือกของเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่หลากหลาย รุ่น 330i ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบ 2.0 ลิตร ให้กำลังประมาณ 255 แรงม้า ส่วนรุ่น M340i ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเรียงขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุดราว 382 แรงม้า พร้อมระบบไฮบริดเสริมแรงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตอบสนองและประหยัดน้ำมัน ทั้งสองรุ่นมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล การขับเคลื่อนล้อหลังเป็นมาตรฐาน และมีตัวเลือก xDrive ขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับผู้ที่ต้องการความมั่นใจยิ่งขึ้น ความสนุกในการขับขี่ยังคงเป็นจุดเด่นของ 3 ซีรีส์โครงสร้างตัวถังถูกปรับจูนให้ตอบสนองทั้งความคล่องตัวและความนุ่มนวล ระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติช่วยให้รถขับได้สบายทั้งในเมืองและทางไกล พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำพร้อมการทรงตัวที่ดีเยี่ยม ในเรื่องความปลอดภัยรุ่นปี 2025 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ล้ำหน้า เช่นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินพร้อมฟีเจอร์ Parking Assistant Plus ที่ช่วยจอดรถทั้งแบบขนานและแบบถอยเข้าซองได้โดยอัตโนมัติ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบปฏิบัติการ BMW Operating System 8.5 ใหม่ล่าสุดที่รองรับการโต้ตอบด้วยเสียงที่ชาญฉลาด การตั้งค่าส่วนบุคคลและระบบนำทางแบบอัจฉริยะภายในยังเสริมความสบายด้วยไฟสร้างบรรยากาศ ซันรูฟแบบพาโนรามาและระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง BMW ยังใส่ใจด้านความยั่งยืนโดยเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น พร้อมเครื่องยนต์ที่ประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งขึ้น โดยไม่ลดทอนสมรรถนะซึ่งทำให้ 3 ซีรีส์ปี 2025 เป็นรถที่ลงตัวทั้งในด้านความรับผิดชอบและความเร้าใจในการขับขี่ ที่ AutoXperience เรามุ่งมั่นนำเสนอรีวิวรถยนต์ระดับโลกที่ละเอียดและจริงใจ BMW 3 Series รุ่นนี้ยังคงเป็นมาตรฐานในกลุ่มรถซีดานหรู และรุ่นใหม่นี้ก็ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตาม AutoXperience เพื่อพบกับบทวิจารณ์รถยนต์การเปรียบเทียบและข้อมูลจากโลกยนตรกรรมระดับนานาชาติอีกมากมาย